นะ
อย่าสั่นนะต้องจำไว้
บ่ได้ฉันกล้องไว้ก็ฉันก็เห็นเจ้า
เนาะลงหลานเนาะ
จำนวนเงินคือ
โดย
จำนวนเงินกระซองอันล้านกีบเนาะ
สองล้านกีบเนาะ
สองลัน
โดย
อืม
กับมีแต่ให้น้องนะอวยพรให้ทั้งอ้ายขึ้นเนาะ
โดย
เจ้าสบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่เสิร์ชทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เสิร์ช Channel อีกคือเก่าคือเดิมมื้อนี้ก็ได้เนาะถือว่ามาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็สิได้มาอัปเดตมาถามข่าวข่าวทั้งน้องมีอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยเนาะหรือว่ามาร่วมมอบเงินกับสาววาสนาพี่น้องเอ้ยก็มีทาง FC สาววาสนาอยู่ทางเมืองนอก อยู่ทางอเมริกาพู้นแหละพี่น้องไปเนาะเพิ่นว่าอยากให้สวัสดิ์นี่เป็นสะพานบุญให้แด่ว่าเนาะก็เลยสวัสดิ์ก็ได้บอกทีมงานก็เลยพากันมาห่วมทายมาห่วมมอบพร้อมๆกันมื้อนี้ก็ได้เนาะถ้าหากว่าถามสัมภาษณ์อันใดบ่เหมาะสมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยทาง FC หลายๆพี่น้องเอ้ยเนาะโดยก็สิได้พา FC เข้าไปโอบไปล้มไปมอบเงินให้น้องเพิ่นพร้อมๆกันเนาะโดย
โอ้ยสบายด
สบายด
ี
ี
สบายดี
ทางน้องหยังก็
โดยสบายดีเนาะ
น้อง
ตูมีบ่
โดย
ของไผอันนี้นะบ่เอ้า
อ่าน้องซูมี่อีกแล้ว
อืม
เฮียตัวไหนวะ
อืมไม่ได้ไปทางไหนบ่ล่ะมันนี่
เป็นจังได
บ่ บ่ได้ไปไส
อืม
แต่หลังจากที่ว่าเปิดใจขึ้นมาในยกระโดดนานหน่อยเนาะ
โดย
เป็นที่ได้ประจักษ์บ่
ได้หาได้มาอัปเดตแล้วบ่
กายแล้ว
ยังมาอัปเดตนี่แหละเทื่อที่สองเนาะ
ยังเนาะ
แม่น
อ่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการอัปเดตเลยน้องละ
โดย
โดย
ก็เลยสิถามว่าเป็นจังไดหลังจากที่เปิดใจไปอ่าคนคุยน้องมีแล้วบ่
มีแล้ว
มีแล้วบ่
อืมจ้ะ
มีมีมีแล้วนี่คือคนที่น้องนี่มักฮักบ่หรือว่าแนวใด
มีไว้แท้เนาะ
ยังบ่รู้
ยังฮู้ตัวเองบ่ตอนนี้
โดย
ยังบ่
แต่ว่ามีคนคุยจังซี่แม่นบ่
อืม
โดย
ฉันทักเข้ามาแบบนี้
อืม
โดย
ความหมายมีคนคุยแต่ยังบ่ฮู้ว่าเพิ่นมักฮักหรือบ่มีแต่ว่าคุยมีแล้วคือว่ามีคน
อืมอ่านั่นแหละ
มีคนมาคุยอยู่นะมีคนมา
คุยเด้ เออบ่แม่น
ก็ก็อยากถามชัดเจนว่าเออ เรามักฮักแล้วบ่หั่นนะคือคำหมายคำว่าแต่โดนเลยเด้
เออ
แม่น
อืม
อืมแต่ว่าอยู่อยู่ในระหว่างการคุยเนาะ
โดย
โดย
อืมอืมอืม
คุยกันนี่จักมื้อน้องล่ะ
เขาก็ได้สามสี่มื้อบ่
อยู่
ใช่รู้จัก
สามสี่มื้อ
คนทางใดน้องล่ะ
เขาบ่จื่อ
ไปชื่อฮอดเกินเนาะ
อ๋อแบบแบบแบบคุยกันบ่ถามบ้านถามเมืองเนาะ
คุยชื่อนะ
เขาถามแล้วบอกแล้วเขาเขาลืม
เอาเอ้าเพิ่นเว้านี่ได้สาเว้าเว้าเว้าคือเฮานี่บ่เว้า
เป็นคนคนไทยหรือคนลาวแล้วนะ
คนไทย
ฮ่าแนวนั้นเลยเอ้ยถามน้องละ
เออ เจ้าต้องถามหน่อยสิคนบ้านใดคนประเทศใด
ขอถามบ้านใดบ่กินนี่นะ
จะถามคนทางใดจะว่านะ
นั่นแหละคนคนทางใดพังไทยหรือว่าในฐานะความหมายน่ะ
เออ เออน่ะจะทำให้เด้อบัดนี้ต้องถามว่าคนประเทศใดว่าซั่น
อืม เราตอบว่าคนทางใดว่าคนทางใต้เพียงไงเนาะ
อืมถ้าถามจังหวัดนี่แฮ่งแฮ่งมันตึบน้องหล่ะเนาะ
เออ เนาะโดย
เพราะว่าน้องเพิ่นกำลังคุยเดี๋ยวเพิ่นยังบ่ได้ใส่ใจปานนั้นเนาะ
หลายเด้เนาะ
เออ
โดย
มีแต่คนน้องหล่ะแชตคุยลมน้องหล่ะซุมื้อนี้
คนเดียว
มีคนเดียวบ่
เอ
โดย
เปิดใจมากมีคนเดียว
อ
<laughs> ยังพูดจับจังหวัดจับยังพูดว่าอยู่บ้านไหนจับ
คอขาดตัวนี้จะได้ของแท้อืม
วันนี้กะคำเพิ่นโทรมาก็สิถามว่าคือว่ามีแต่เพิ่นโทรอย่างเดียวบ่จังไร
มีแต่แชตเอา
อืมเสร็จหน่อยนิดหน่อย
เออ หน้าตาเพิ่นก็เห็นบ่น้องล่ะ
บ่เคย
บ่เคยเห็นบ่
บ่มีบ่มีหน้าตาเลย
โดย
หน้าปกก็บ่มีเลย
เราบ่ได้ใช้
คุยกันแต่ทางเฟซหรือทาง
เออ
LINE น่ะ
ทั้งแชตทั้งอัน Messenger
Messenger ก็คือว่าทางเฟซเนาะ
อ๋อทางเฟซเนาะแม่น
เลย
ทางน้องเพิ่นบ่ได้ดิ้นได้เด้เนาะแม่นบ่
โดย
แบบรูปที่เพิ่นก็บ่ได้ส่งให้เบิ่งบ่
อืมคือบ่ขอเบิ่งรูปเพิ่นแหน่น้องล่ะ
เออ
เราบ่กล้า
สิส่งมาโลดตกใจบ่แฮงเด้เนาะแต่
บ่กล้า
ชื่อเฟซเพิ่นชื่อจั่งใดซั้นน้องล่ะ
ดึงความหล่อ
เราอ่านบ่ออก
เป็นภาษาอังกฤษบ่เออ
โดย
A B C D Z บ่
น่าสิอยู่ในมวลนั่นแหละติ
เลย
เออ
เนาะ
ทางน้องก็ยังบ่ได้นั่นปานนั้นนะเพิ่นก็ยังบ่ฮู้ว่าจักอายุเท่าไรจักเป็นจังไรเนาะ
เออ
โดย
รวมๆแล้วก็คือมีแต่คนเดียวแม่นบ่อืม
แค่ทักมา
อืมก็ดีใจบ่ง่ายนะหนวเนาะ
แล้วเป็นจั่งใดน้องหล่ะการการแชตการคุยเพิ่นเป็นจั่งใด
ได้ลมแน่
ก็ดีอยู่
ดีอยู่เนาะ
อืมเพิ่นบ่ฮ้ายดอกเนาะได้รู้จักกัน
โดย
บ่ได้ขายเครื่องให้แม่บ่มันนี่
มื้อนี้เพิ่นพักผ่อน
อืม
โอ้
แม่พักผ่อนเพิ่นเมื่อยหลาย
เมื่อยเนาะได้เงินหลายแล้ว ได้เงินหลายพักผ่อน
แต่ก็เอามาขายของมือบ่
โดย
อืมขายหยังก็อันห้องด่าเลยเอ้ยลืมเลย
ขายของกินสุก
แต่ว่าบ่อุดเนินเรื่อยจะลืมหุงบ่อนเนาะน้องล่ะ
แต่คนกินสุก
ขึ้นบัดหยุดซะมันนี่เนาะว่าสิอุดหนุนเมื่อกินจักหน่อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวเพิ่น
เนาะ แม่น
อ้ามีอยู่เต็มในเรือนน่ะบ่แฮ่งไอ้วัดเนาะ
มกปลามีบ่
เพิ่นคาเวียกเพิ่นก็ไปเวียก
ยังอยู่ในเรือนน่ะ
อืม
เอ้ยว่าเพิ่นว่าฉันแล้วน้องล่ะเอ้ย
บ่ฮู้ว่าน้องบ่ได้ขายติ
พ่อก็ แม่นฉันก็ฉันแหล้วเนาะหาใครแน่เนาะคันเว้าไปแล้วเอื้อยบ่ช่วยใครแน่นี่ใครแน่บัดเฮาเว้าช่วงตัวเพิ่นหยุดเนาะอืม
โดย
หยุดพักผ่อนซะมื้อนี้มื้อใหม่อยากไปเนาะกินข้าวกินน้ำยังซะมื้อนี้
กินกับปิ้งไก่
อืมปิ้งเองบ่
อืม
โดย
ปิ้งไก่เองเพิ่นว่า
อืม อ่ะเอื้อยเอื้อยวัดคลำซ้ำไก่กะซื้อซอยบ่
กินแล้วแซ่บเด้อ
โดย
ได้คันมีกันเนาะ
กับคนที่น้องคุยทุกมื้อนี้อายุเพิ่นก็รู้อยู่บ่
บ่ได้บอก
เพิ่นบ่ได้บอกน้องก็บ่ไปถามเพิ่นอีก
แบบแบบคุยกันแบบแล้วแต่นะสิตอบ
คุย
แล้วแต่อารมณ์เนาะ
ก็ตอบเออ
คือแชตมาเขาก็ตอบแชตกลับจังซี้แม่นบ่
โดย
โดย
บ่ได้ถามเรื่องรายละเอียดที่ไปที่มาแม่นบ่
โดย
อืม
เอออะจั่งใดก็อยากให้น้องเนาะพยายามถามแล้วเนาะ
เพิ่นโทรมาเว้าก็เว้านำ
แม่น
อ่าเราต้องถามมันต้องรู้น้องล่ะการที่เราจะคุยกัน
แม่น
ต้องลมกันถามไหม
เผลอๆไปเผยใจไปให้เพิ่นบ่แฮงเนาะ
แม่น
เนี่ย
แต่สุดท้ายทั้งน้องก็ยังไม่ได้เห็นหน้าตาท่านซี่เลยนะในน้องก็ยังบ่จักสิเว้าแนวใดจักสิมักแบบใดนะน้องบ่แม่นบ่น้องล่ะ
อืม
โดย
ยังบ่เห็น
เออนั่นเราต้องเอารายละเอียดก่อนสิลมกัน
นะ
แม่นอยู่
บางทีลมกันแบบบ่มีตัวตนเบิดมีความรู้สึกว่ามักฮักกันแล้วบัดนี้บัดมาเห็นหน้ากันแล้วผู้ว่าเอ้าคือบ่ตรงปกตามที่เราคิดหั้นนะ
แม่น สิเนี้ย จักเป็นแบบไรเนาะ
อานั่นแหละ
จักเป็นพิการจักเป็นเปียงก็บ่รู้
ว่า ว่าแล้วบางเทื่อผัดบัดคุยกันผัดคิดว่าเป็นผู้ละลาเออ
หนุ่มหล่อเกาหลีบ่
ฟาดมาวันผัดว่าเอ้ามันยังคือเป็นคือแบบนี้
อ้าวฤาษีนี่หว่าแม่ง
เขาบ่เห็นหน้ากันบ่มีรูปบ่โปรไฟล์ยังว่าโทรเห็นหน้าเห็นหยังใครเนาะวิดีโอคอลมัน
อืม โดย
แม่น
ยังเห็นสิได้น้องหลาใครอยู่
นี่เพิ่นบ่เคยโทรบ่น้องล่ะ
บ่ได้โทร
แชตอย่างเดียวเลย
โดย
แชตนี่เพิ่นเว้าหลายบ่
หลาย
เออ
บ่ยาวยืดเลย
ตอบไหวอยู่บ่
จ้าเนาะ
โดย
เพิ่นพิมพ์มายาวๆก็จ้าคำเดียวติบ่
อืมพอเฮาจักได้รวมเนาะเท่าน่ะยาวมาก็ต้องสิตอบกันเลยก็เลยจ้าเนาะ
โดย
ยุกโป้ ตอบรวม
FC ทางใดเด้เนาะน้องหลาไปถามว่า
แม่น
FC ทางใด
บ่
ก็คือว่าคือน้องเพิ่นน่ะก็คุยมาแชตมาข้อยก็แชตตอบกลับ
แม่น
บ่ได้ถามว่าเอออ้ายชื่อหยังคนทางใดเนาะอายุจักพะจักปีหั้นนะ
อืม
แต่น้องเพิ่นบ่ได้ถามเลยจุดนี้นะ
ก็ไม่ใช่ เพิ่นถามมากินข้าวกับหยังกินข้าวกับหยังนี่แล้วก็ย่าไปนะ
ชอมา แม่นแม่น
อานั่นแหละ
อืม
นั่นแหละแล้วก็ความจริงนี่คือว่าเราก็มีคนคุยอยู่เราว่าหาบ่ฮู้ว่าชื่ออยู่ไสเออ
และอีกอย่างนี่น้องครั้งแรกแม่นบ่ที่จะได้ลมกับหนุ่มทางบ้านอื่นนี่
คุย
โดย
อืม
อืม
เพิ่นก็บ่ได้ว่าอยากมาหาน้องน้องบ่ได้อยากไปหาเพิ่นบ่เพิ่นบ่ได้บอกว่าฮักมักบ่ซะ
อันนี้เพิ่นยังบ่ได้บอก
เพิ่นยังบ่ได้เว้าเนาะ
โดย
เอออ่ะเพิ่นเชิญไว้หลายๆเพิ่นว่าหยังซั่นนั่นล่ะเกี่ยวหยังถามหยังซะ
ถ้าว่าเฮ็ดเวียกจั่งนั้นจั่งซี้ เฮ็ดช่วยแม่บ่ ไปเฮ็ดขายเครื่องช่วยแม่บ่
อืม
เออ
อืม
ฮะมันหยังวะ
มันยังเสียงแฉะๆๆ
อืมเสียงนับเงินเนี่ยเนาะ
เนาะ
หยังอีกแล้วไอ้วาดฮะแจ๊ดอยู่
อืม
จกเงินอีกว่าอีกก็น่าวะ
ผู้เดียว
เออ
เงินก็ไม่ได้เป็นเงินตัวเองได้นี่เป็นเงินน้องได้นี่
ใจแท้เนาะ
ทางน้องได้ก็ดีใจนำเนาะผู้
โดย
ทางหลัง
ได้แต่นับเอื้อยกันเนาะ
ได้ยินแต่เสียง
ได้ยินแต่เสียงหลังพวกพวกอยู่
เจ้าไปยังเงินนี่นะ
มันจะใบเสนเนาะ
บ่เอามายังเงินนี่นะ
มาให้น้อง <laughs> เอามาให้น้องขึ้น
เออมาให้น้องบ่เจ้ามีงานมอบให้น้องบ่มื้อนี้
มีงานมอบให้น้องมานี่เนาะ
อืม
อืม
โดย
จากทางใด
เป็นจำนวนเงินกะ อันสองล้านน้องดาเนาะ
คนทางใดน้องเคย
โดย
จากทางใดไอ้วาด
คนยันอยู่คนลาวเดี๋ยวเคยขึ้นไปอยู่ต่างประเทศเนาะอยู่
คนทางใด
โดย
มิกา
ในนามหยังในนามหยัง
ในนามแบบขึ้นกับแบบเป็นผู้ใหญ่ใจดีฮะแหละ
ผู้ใหญ่ใจดี
อยู่อเมริกาเนาะ
แม่น
โดยโดย
เพิ่นก็เห็นทางน้องนี่เออกะน่ารักดีขึ้นมาเนาะ
น่า
โดย
ทางน้องนี่ก็อยากได้คนคุยแต่ว่ายังบ่ทันอยากตกลงปลงใจว่าเป็นแฟนขึ้นอยากแบบขึ้นกับเงา
รักสู่ซนเนาะ
อยากคุยเป็นเพื่อนแก้เงาแบบว่าเออบางทีมันคุยกันถือข้อกับเป็นไปอยังอื่นก็ยังว่ากันที่หลังหันนะ
โอ้
เพิ่นก็ได้ถือใจทั้งน้องคนนี้นะ
โดย
เพิ่นก็เลยให้ชาวบ้านจัดการให้ซะเนาะว่าจังใด
อือฮึ
หึ
ไปมัน
จัดการอะไรก็
จัดการไปว่า เออ ไปหาน้องคนในเด้อหั่นนะ
โอ
เออ
อ้าย้เพิ่นก็แม่นว่าให้มาจัด
ยอย่ามาจัดการเรื่องอื่นอย่างเนาะ
แม่นสิว่าให้มาจัดการถ่ายคลิปน้องละล่าหลายทั้งอ้ายก็
โอ้ โอ
อืม
มีรางวัลให้เป็นนันใจขึ้นนี่
้ โอ้โอ้โอ้
support อีกเนาะ
อู้ตาย
โดย
อืม
โดย
นั่น
โดยโดย
โดย
แหละก็เข้าไปมอบให้ขึ้นกันเนาะ
โดย
อ่ะไปไป FC บรรทาเบิ่งอยู่
โดย
เนาะ
มือสั่นเมื่อใดนี่นะ
อย่าสั่นนะเอาจำไว้
บ่ได้ฉันกล้องไว้ก็ฉันก็เห็นเจ้า
เนาะลงหลาเนาะ
จำนวนเงินคือ
โดย
จำนวนเงินกระซองอันล้านกีบเนาะ
สองล้านกีบเนาะ
สองล้าน
โดย
อืม
กับมีแต่ให้น้องนะอวยพรให้ทั้งอ้ายขึ้นเนาะ
โดย
โดย
ทั้งผู้ใหญ่ใจดีจากต่างประเทศเพื่อนน้องดะ
ขอบใจเด้อ ให้สุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงเด้อ ให้บ่ให้เจ็บบ่ให้ไข้ให้ร่ำให้รวย ให้มั่งให้มีคือเก่าเด้อ
โดย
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 สาธุไปหอดในถึงอ้ายเพิ่นเนาะ
โดย
ขอ
โดย
แม่น
ให้ถึงให้ขึ้นให้น้องมาซ้ำนี่ก็ให้ขอให้ได้ไปหาขึ้นอีกเนาะ
อืม
โดย
ก็ให้ขึ้นเจริญรุ่งเรื่องในหน้าที่การงานเนาะ
โดย
โดย
ให้อยู่ดีมีแห้งน้ำพอแหละ
นี่แหละความสำคัญก็คือสุขภาพกับหน้าที่การงาน
ดีขึ้นกว่าเก่าเนาะ
แม่น
อืม
เพิ่นให้น้องเพิ่นอ่ามาสำนี้กลับให้อ้ายเพิ่นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเนาะ
โดย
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 ขึ้นก็โอนเงินมามันก็เป็นเงินบาทอะไรแต่ว่าสามพันบาทแต่ว่ามันแบบ แล้วแต่ตามเรทบ้านเฮาขึ้นลงๆเนาะบ้านเฮา
โดย
แม่น
ก็เลยได้ซองแตกมาเป็นเงินกีบก็ได้ซ้ำนี่น้องหลาก็ดีใจว่าได้ซ้ำนี่กันน้องหลา
โดยดีใจ
บ่ได้คิดไม่ได้ฝันว่าว่าสิมีอันเอ้ยสิมาหาได้ก็มีให้ได้ให้แบบนี้นะ
มีแล้วบ่ ยังบ่ถ่ายบ่ มีผู้บ่าวแล้วบ่
บ่ได้คิดเลยจะมาแบบเซอร์ไพรส์แรง
เออเอ้ยมาแบบสะไฟให้เลยเนาะ
อืม
โดย
ตกใจเลยน้องว่ะ เอาเงินเมื่อแบบนี้นี่ได้ให้ทางพ่อแม่เห็นอยู่บ่นี่น้องหลา
โดยให้แม่ไปซื้อเครื่องชุดนักเรียน
น้องสิเข้าโรงเรียนเลยเนาะ
โดย
แม่นบ่
ให้
พอดีซื้อหยังแน่นี่
ได้จักอย่างสองล้านนี่อุปกรณ์ในการเรียน
ได้ อันชุด อัน
หึ
ใบเข้าโรงเรียนก็เท่าไหร่วะสองสามแสนแล้วก็ชุดนักเรียน ปึ้ม บิ๊กซอนะ อุปกรณ์การเรียน
อืม อย่าบอกนะให้แม่
สำหรับสองล้านนี่สำหรับน้องเนี่ยเปิดโรงเรียนใหม่นี่พอบ่
อันนี้ยังบ่รู้ยังบ่ได้รวม
ยังไม่รวมแม่นบ่
เออแต่ว่าหากว่า
โดย
อืม
ว่าวางไปได้สุดอย่างหนึ่งเนาะ
เอาไงก็คือแบบบรรเทาอืมการซื้อเครื่องของเรียนนี่หลายเติบเด้นี่
โดย
แม่นอยู่
อย่าบอกนะเมื่อให้แม่หาแสนอะแม่ตูหาแสนหาล้านหาเนี่ยไว้เนาะเอามาซำนี้ให้เจ้าซอยเฮาเรื่องเฮียนเสื้อผ้าเลยว่าซั่นเด้อบ่เอาเด้อเนาะเฮาต้องให้แม่เฮาเบิด
เออ
ทางน้องนี่ก็ชุดนี่ก็ชุดหนึงนี่แพงบ่น้องหล่ะชุดนักเรียนของคนใหญ่ท่านเจ้านี่
สังกะหรือว่าไว้ใช้ตัวเองพร้อมเนาะ
ก็แพง
ฮอดบ่ชุดละแสน
อืม อุ๊ยอุกลัวได้อชาวบ้าน
อยู่สุดสี่ห้าแสนเนาะ
กลัวบ่
กายเลย
ประมาณนี้
เอ้ยก็
ชาวบ้าน
สองแสนห้า
บ่เคยซื้อเนาะ
เสื้อนี่ก็ยัง
ต่ำสุดเนาะสองแสนห้า
โดย
ยังแสนห้าสองแสนได้
อืม
เออถ้าเป็นชุดนี่ก็บางทีก็ห้าแสนก็ยังมีได้ว่า
ชาวบ้าน ตกอยู่ แม่นบ่แม่นได้สิอ้ายชาวบ้านได้ได้
เออ
อืม
ว่าแสน
เอาเอ้ยบ่เคยซื้อ
อู
บ่เคยซื้อกันเด้
้เก่าละ
มันซื้อแต่รุ่นตะกี้เนาะมันโดดลืมราคาเลย
โดย
แสดงว่าอันล้านหนึ่งนี่สิได้อยู่ได้บ่อันสองชุดน้องละ
อืม ประมาณนี้แหละ
ได้ประมาณนี้เนาะ
ก็ประมาณนี้แหละ
อืม
อ่า
มันก็ล้านหนึ่งก็ซื้อมิกซื้อซอซื้อนั่นซื้อนี่แหละเนาะ
ประมาณ เพราะว่าสินเฮาเนี่ยมันก็ยังแพงแล้ว
โดย โดย
แสนห้า
นั่นแหละ
เออสินบัดยิบอีกเด้บัดนี้
กับ
ช่องพื้นก็ตกอยู่3-4แสนแล้ว
เรื่องเวียงเบาภาระจากแม่ไปช่วงนี้หน่อยหนึงเนาะน้องหล่ะ
เสื้อผ้าอีกได้สตกเป็นล้านหนึ่ง โดยแม่นล่ะ
โดย
ได้หลายเติบเนาะ
แม่นก็ใครกลัวบ่ได้เนาะ
แม่ก็ดีใจนำทางลูกขึ้นได้อันอุปกรณ์การเรียนเนาะ
อืมอย่าบอกนะได้ในชวนหมู่ไปเนาะบ่แม่นน้องหลานเนาะ
ต้องยาก
ชวนหมู่ไปซื้อเครื่อง
ซื้อเครื่อง
อืมไปเลือกนำกัน
นั่นแหละ เวลาขึ้นนั้นเอื้อยก็คือบอกแล้วอันให้ติดต่อทางเฟซทางหยังให้ขึ้นขึ้นขอเป็นเพื่อนขึ้นในเนาะ
โดย แม่น
กะขึ้นแชทมาเด่นน้ำกะเว่าเว้าเด่นว่าหยังกับเพื่อนน้องหลาเนาะขึ้นสิมักโทรเห็นหน้ากะได้โทรก็คุยกับเพื่อนนั่นแหละ
เด
โดยเพิ่
โดย
เพิ่นก็
นก็บ่ได้ว่าจังใด
คุยจาว่าดีอยู่ว่าไอ้วัด
ฮะ
เพิ่นก็คุยดีบ่ม่วนว่า
เพิ่นก็คุยดีเว้าดีเป็นเพิ่นก็เป็นคนที่ว่ามักม่วนเฮฮาเว้าแบบว่าเว้าเป็นกันเองหั้นนะเพิ่นก็ฮู้จักกับสาวาก็โดนนานแล้วน้องดาเอ้ยเนาะ
อืม
เนาะ
มื้อนี้เว้าเสิร์ชทางบ่ได้เข้าวงบ่ได้ยินเสียงว่าเสิร์ชเนาะมันมีแต่เสียงเฮาเนาะ
บ่ความหมายเด้อมื้อนี้นะฟังเขาเว้าน้ำตาเขาก็แตกเนาะแต่คือความหมายแบบว่าทางสาวาสก็บ่เคยว่าเราก้อยแจมาสู่กินมื้อนี้นะก็เป็นอันเป็นเลย ชาหลานน้อยก็บดน้ำแม่นชาหลานน้อยก็บดน้ำเปล่าในช่องตุ๊ก
สาเหตุบ่
<coughs> ข่อยก็หัวมาเสิร์ชก็เงาง่อย
สาเหตุ
เพราะว่าเอาอันเอาขน
เอามาข้อเอาข้างนอกมาข้อแม่น
มมาข้อมาเบื่อเพราะอันทีมงานเนาะมื้อนี้สาวาก็ได้
แม่นก็แบบซึ้งน้ำใจเนี่ยนะ เออ จนซึมเสื้อไปเลย
เออเลย
โดยโดย
อืม
มื้อใดเข้าโรงเรียนเนาะ
มันก็มาเนาะไอ้เสิร์ชเนาะ
วันที่หนึ่งเนี่ย
แม่น วันที่หนึ่งหนึ่งเดือนใดเนาะ
เดือนเก้า
หนึ่งเดือนเก้าวันที่เท่าไหร่มัน
วันที่เก้าสองบ่
แม่น
ป้ามาเป๊
เดือน
อ๋อ
ะจามมันดี
ที่สอง
วันที่
มันยัง
ใกล้เลยนี่
ที่สองเดือนแปดเนาะ
เหลืออีก
วันที่หนึ่งเดือน
เลย
เก้ามื้อ
กันยาแหละแม่นเข้า
อืม
ปีนี้อยู่มใดปี
มห้า
อยู่มห้าโอ้เสียงมสี่เนี่ยรู้จักว่าได้ขึ้นห้องอยู่บ่
ได้ขึ้น
โอ้ตอบคำถามหมู่ตอบหาบ่ได้ตอบเอง
หมู่ตอบให้ ตอบเอง
เออ
เออไหนจะดังสอดคืนมาเนี่ย เนาะ
อื
พอสิตอบได้น้องหล่ะเนาะแบบเจียไผเจียลาวว่าฉันจะอยู่น้ำหนาไผนาว
ม นั่นแหละ ก็การสอบเสังก็มีระเบียบคือว่าแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม
มันก็มีกร่
น
โดย
รมการมีผู้ยามข้างแน่เนาะ
มีกรรมการยามห้องคักแน่คือว่าแหละ
แม่น
ก็บ่ได้ปะตามลำพัง อืมปีนี้สิเป็นสาวมห้า
โดย
โอ้ปีหน้าเป็นสาวมหก
เด้อ แม่น
อีกสามปี
ก็ชื่อว่าเป็นสาวมปลายนี่เนาะไอ้เสิร์ชเนาะ
แม่นแม่น
อ
อืมื
มโธ่
คือว่าสิออกอุ้มถมก่อนบ่เรือไปได้
ยัง
ยังบ่ได้อุ้มง่ายบ่
ยังบ่ทราบ
บ่โอ้ง่ายค่ะ
เนาะ
อืม
เออ
ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีผู้นี้เนาะก็เพิ่นเคยล้มกันแล้วบ่เลยแบบใด
ผู้ต้องเอาเงินให้นี่บ่
แม่น
แม่น
ยัง
โอ
น้ำหูจักอย่างเลย้เนาะ
โดย
เออมันสิยินแค่นี้นะ
ถือว่าสวัสดมามอบเงินให้หมู่นี้ก็เพิ่นเคยบอกแล้วบ่เลยว่าใด
มาแลคนดำคนขาวและไอ้เชิญไม่ได้ข่อยก็แล้วใช่เจ้านี่
ยังยังบ่เคยบอก
ไปได้ดูคนนี้
โอ้บ่ได้บอกเลย
โดย
แบบสะพายกันเลยบ่มื้อนี้
โดย
โอ้
ทางเอื้อยก็บอกแต่อันทางน้องหยังน้องสอนเนาะ
ไข่เค็ม
อ
แต่แต่เอื้อยก็บือกว่าให้น้องตัวมีมานำแต่หากไม่ได้บอกว่าจะเอาเงินให้เด้
ม โอ
อื้ ม
น้องสอนนะเพราะอันเตือนๆไปแล้ว
อืม
แต่ก็ยังบ่บอกว่าจะเอาเงินมาให้หั้นนะ
โดยโดยโดย
แต่ว่าทางน้องว่าเอ้ยสิมาน้องก็เลยให้น้องขึ้นมารอเนาะ
จัง
โดย
อืมตะกี้ก็ว่ามารอหลิ้นซื่อๆแหล้วเนาะแล้วบ่ได้เงินพร้อม
โดย
อืม
คิดว่าสิมารอเอ้ยมาถ่ายคลิปอัปเดตอย่างนี้เด้อเนาะ
ยากนะมาผู้เดียวนะว่ายากนะ
โดย
ผู้เดียวนะ
โดยโดยพี่น้องเนาะคือว่า
โดย อืม
ตอนนี้ก็บ่ทันรู้จักกับผู้ที่เอาเงินเอาคำให้ยังบ่รู้จักเทื่อ
ยังบ่ฮู้เนาะ
โดย
โดย
บ่ได้คุยจักเทื่อ
โดย
โอ
แต่ว่าน้องนี่ก็สิคุยนำเพิ่นอยู่บ่ถ้าว่าเพิ่นแชตหาคุยหาโทรหานะ
้
คุย
คุยเนาะ
โดย
คุยกันไปแล้วน้องล่ะจะเป็นแนวใดก็อยู่ในระหว่างการคุยคืออ้ายเพิ่นก็รู้แล้วว่าน้องนี่ยังบ่ทันพร้อมคือน้องก็ยังเรียนอ้ายเพิ่นก็รู้แล้วแหละ
เป็นหูอยู่นางหละส่วนนี้นะแต่ว่า
อ่าเพิ่นก็อยากคุยกับน้องหั้นนะ
โดย
แม่น
โอ้แบบแบบเงินแบบคำนี่แม่นเพิ่นให้แบบช่วยกันในการศึกษา
แม่นอยู่
โอ
แม่นๆ
โดย
ใส่เส้น่ห์
โดยโดย
ช่วยแบบ
ติด
โดย
เออเพิ่นก็ซอยเห็นน้องอันที่ว่า นี่แหละน้องก็ยังเฮียนอยู่เพิ่นก็
โอ
โดย
เข้าใจน้องล่ะ
้
แม่น
ก็มีแต่เพิ่นก็เป็นคนที่อารมณ์ดี
แม่นแม่น
ทางเพิ่นนะเป็นคนใจบุญนำ
แม่น
โดย
อืมคือแบบ
ก็เลย
เพิ่นมักช่วยเหลือเนาะ
สนับสนุนการศึกษาของน้องเนาะ
แม่นอยู่ โดย
โดย
โดยโดยพี่น้องเอ้ยผ่านมากับแม่เคยให้เงินเป็นปึกคือนี่อยู่บ่น้อง
บ่
บ่เคยให้เนาะ
โดย
โอ
อย่างล่าสุดแม่ให้น่ะเท่าใดน้องล่ะ
้
ได้รับสองแสน
200,000เนาะแต่นี่มัน2ล้านน้องหล่ะเนาะ
อืม
โดย
โดย
ห่างเหินกันหลายไป เออ
แต่คือบ่น้องหลายคือพ่อแม่บ่ให้สิก็ลักเอาสิ
บ่
เออยันว่าลักเอาแบบเห็นนะ
บ่เคยมีแต่ขอเนาะล่ะ
โดย
น้อยหลายก็หาคอเพิ่นให้เนาะจังเอาเนาะ
ให้ก็เอาบ่ให้ก็เอา
โดย
เออ
อืม
รวยได้เบิดน้องล่ะ
น้องมันหลุดเลย
เออ
อ่ะหยอกๆก็ขอโทษขออภัยนำหลายนะคนเนาะ
แม่นเพราะ
เลย
คือเฮา
ว่าในมื้อนี้เฮามาในมื้อนี้ก็มีแต่แบบว่าเมาขะนอแน่เนาะเออมื้อนี้หั้นนะ
เมาขนมจังเมาอย่างหลายอย่างเนาะ
แม่นยังสวัสดิ์บอกเลยสุทิ บ่ละอย่าง
เมาหลายอย่าง
บ่ข้าวผัดบ่ข้าวผัดทะเลเนี่ย
โดยแม่นและแม่นแม่นแม่น
เมาแดดเมาลมเมาอาหารทะเล
อืม
แม่นแม่น
อ่ะแฮ่งเว้าแฮ่งเว้าไปเรื่อยๆสิเฮาก็เนาะน้องเพิ่นก็นั่งงงอยู่บัดนี้จักเว้าเรื่องหยังเด้ทีมงานนี่เนาะเพิ่นว่าอืม
จังเมาอย่างกันมาติ
โดย
ก็มีมา
หรือว่าเลิกจากนี้สิไปกินชินดาดบ่
บ่
เออเดี๋ยวว่าไปกันพร้อมเดี๋ยวนี้ได้
อืมเอาเงินไว้ไปห้ำไปเฮียนน้องล่ะ
อ่ะเป็นจั่งใดก็ได้เงินแล้วก็ให้ฮอดมือ
อืม พ่อแม่
พ่อแม่ฮอดเรือนฮอดชานน้องหล่าเด้อ
ให้พ่อแม่ฮู้นำเด้อน้องล่ะเด้อ
แม่น
เอาให้เพิ่นแล้วก็ค่อยขอทีหลัง
โดยแม่นคันซั่นก็
โดย
อืม
เป็นไปได้ก็อยากให้เก็บอ่าซื้อเครื่องของอุปกรณ์อ่ะอุปกรณ์การเรียนเจ้า
โดย
นั่นแหละ
แม่นเพราะมันใกล้จะฮอดสิถึงเนี่ยเนาะ
โดย
อืม
เออ
ค่าเทอมนี่เพิ่นบอกแล้วว่าเป็นที่หลายปานใด
ยังยังเพิ่นยังบ่ได้บอก
ยังบ่ได้บอกเนาะ
อืมคนใหญ่นี่ประมาณเท่าไหร่น้องล่ะรุ่นเจ้านี่
ได้รับสองแสนปลาย
โอ
อืม้ อายุสาเนาะที่บ้านหลักล้านแบบนี้นะยังบ่ฮอดเนาะน้องล่ะ
ยังบ่ฮอด
อืม
ถือว่า200,000ปลายนี่แบบเบิดปีเนาะเนาะโอ
อืม้
ยันว่าภาคเรียนนี่200,000ภาคเรียนสองก็ 200,000บ่แม่นเนาะ
มัน นัวมันเนาะ
อืม
หนึ่งกับสองบวกกันนี่มีแต่200,000แล้วก็เบิดปีเลย
ใกล้
โดย
โอ้โดย ถือว่าเงินสองล้านนี่ถือว่าใช้จ่ายในการเข้าโรงเรียนใหม่นี่ก็คือสิ คือสิพอถ้าบ่พอก็ยังบ่หลายน้องเนาะ
เลย
โดย
โอ้โดยโดยโดย
วันที่หนึ่งนี่ใกล้จะถึงนี่เนาะ
โดย
จนนั้นก็ซื้อธงอีกเนาะ
ทั้งน้องสอนกับเขาต้องกันบ่น้องล่ะ
มันจะจะธง
เข้านำกัน
หมู่เดียวกันเนาะ
หม้อเดียวกัน
อืม
โดย
นั่นได้จากทางเฮาก็สิไผสิเว้าหยังต่อบ่
บ่มีแล้วเนาะก็อัน
มีแต่มอบเงิน
โดย
อันนั้น
หรือว่ามอบเป็นสะพานบุญให้พร้อมทีมงานเบิดทุกคนมื้อนี้เนาะก็ฮอดมือฮอกน้องกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
แม่น แม่น ก็ถือว่าจบเลยเนาะ
โดย
จบแล้วเป็นหน้าที่แล้วมื้อนี้เนาะก็คือให้น้องขึ้นพักผ่อนเฮาก็สิได้เดินทางกลับบ้านเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
พอเมาข้างนอกแต่ทีมงานเนาะกันเนาะหิวน้ำในตอนนี้เนาะ
เกี่ยวมาข้างนอก
ถึงยัง
โดย โดย
มักมีเนาะนี่เนาะ
แต่อ่ะจะได้จะได้ขอตัวกับก่อนน้องหลาไป
อ่ะก็โอเคเนาะ
โดเนาะ
เลยเด้อ
โดย
โดยอ่ะ
สบายด
โดยอ่ะสบายดี
สบายดี
ี
เด้อสบายดี
โดยสบายด
สบายดี <laughs>
ี